สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชสวนีให้จัดทำโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลขึ้น เพื่ออนุรักษ์และเพาะขยายพันธุ์เต่าทะเลไทยที่ใกล้สูญพันธุ์ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นและเพื่อปลูกฝังให้ประชาชน โดยเฉพาะเยาวชน เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยกันฟื้นฟูให้คืนความอุดมสมบูรณ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยสัตว์ทะเลหายากของไทยหลายชนิดที่มีปริมาณลดลง โดยเฉพาะเต่าทะเลที่ถูกล่านำเนื้อและไข่ไปเป็นอาหาร และนำกระดองไปทำเครื่องประดับ รวมถึงการรุกพื้นที่ชายหาด ทำให้เต่าทะเลไม่มีที่วางไข่ รวมทั้งสาเหตุจากการทำประมงด้วยอวน จึงมีพระราชดำริให้ทำการอนุรักษ์และเพาะขยายพันธุ์เต่าทะเล เช่น เต่าตะหนุ เต่ากระ เต่าหญ้า เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ สร้างความสมดุลและสมบูรณ์ของท้องทะเลสืบต่อไป โครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลจึงถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยต่อสถานการณ์ดังกล่าว โดยดำเนินการบนพื้นที่เกาะมันในจังหวัดระยอง และเกาะคราม เพื่อเป็นศูนย์กลางอนุรักษ์และเพาะขยายพันธุ์เต่าทะเล ซึ่งได้พระราชทานชื่อว่า โครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล พร้อมทั้งพระราชทานพันธุ์เต่าทะเลและพ่อแม่พันธุ์ให้แก่กรมประมงกรมชลประทานกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนำไปปล่อยเพื่อให้แพร่ขยายพันธุ์นอกจากนี้กองทัพเรือได้สนองพระราชดำริสนับสนุนโครงการร่วมกับสถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเพื่อสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์และเพาะขยายพันธุ์เต่าทะเล โดยมีการอบรมเจ้าหน้าที่รวบรวมไข่เต่าและเพาะฟักเป็นตัวแล้วอนุบาลให้แข็งแรงก่อนจะปล่อยลงทะเลทั้งเกาะมันในและเกาะครามจึงมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์และเพาะขยายพันธุ์เต่าทะเลตลอดจนเพื่อศึกษาวิจัยสิ่งที่เกี่ยวเนื่องอันเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ของเต่าทะเลไทยรวมไปถึงการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์เต่าทะเลให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากพระราชทานพระราชทรัพย์ในการดำเนินงานแล้วยังทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์เต่าทะเล โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปล่อยเต่าทะเลกลับคืนสู่ท้องทะเลบ่อยครั้ง แม้ว่าโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลจะสิ้นสุดโครงการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ตามแต่พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์และขยายพันธุ์เต่าทะเลยังส่งต่อขยายผลให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงสร้างความตื่นตัวให้ประชาชนได้ตระหนักและหวงแหนต่อทรัพยากรทางทะเลและสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์ของไทยต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้จากมีการปล่อยเต่าทะเลในโอกาสสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ